ครับวัตถุประสงค์ของงานนี้นะครับ เราจัดขึ้นเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนของบ้านฉางและจังหวัดระยอง ให้มันมีการไหลเวียนหมุนเงินให้มาก ในขณะเดียวกันอาหารที่ลดราคาลงมา เราไม่ได้ลดคุณภาพเลยสักนิดเดียวนะครับถ้าพูดถึงเรื่องร้านดังนะครับ วันนี้เองแน่นอนคอนเซปต์เรามาเรื่องของลดราคา วันนี้ถ้าลูกค้ามาช้อปปิ้ง enjoy life กับที่โรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉาง อย่างเช่นบรรยากาศที่เห็นอย่างในงานวันนี้นะครับ เรายกคอนเซปต์มาในธีมของ on the beach คือเราเอาทะเลมาไว้บนศูนย์การค้า ร้านดังหลาย ๆ ร้าน อย่างเช่นบารมีหอย กุ้งถังนะระยอง ยูรักร้านดังจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็อาหาร trendy อย่างตัวโมจิฟุตตี้ที่กำลังอินเทรนด์อยู่ในตอนนี้ รวมถึงหมี่ไก่ฉีกเอมิลี่ข้าวแกงหนึ่งตักก็คือกับข้าวหนึ่งอย่างเนี่ย29 บาท ส้มตำปูปลาร้าอย่างเงี้ยครับ 29 บาท ค่าอาหารที่เคยอยู่หลักร้อยกว่า ตอนนี้ก็จะเหลือประมาณสัก 60 กว่าบาท พี่น้องชาวระยองและบ้านฉางเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องวิ่งไปไกลนะครับศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางนะครับ เราอยู่ที่อำเภอบ้านฉาง อยู่ขอบขอบระยองนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ถ้าว่างและสะดวกอยากมีบรรยากาศที่สนุกไปกับครอบครัว เรียนเชิญนะครับ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางฟู้ดพาร์คชั้น 2 ครับ